ขอเสียงหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้ ขอจงฟังเอาก่อนฟังก่อนคอยสิว่า อาตมาสิได้ใครขอดับสู่ฟัง ศาสนาล่วงได้ประมาณ 4,000 ปีพระสิมีเมียชมดังคนเฮานี้ พระสิทำการค้าหาเงินแจกจ่ายศาสนาล่วงง่ายกายซอยลอกพอแล พระสิแดงสมน้อยมีลูกสี่กันสร้างพระเลี้ยงเพียงพอกะว่าเป็นสงใด 5,000 ปีไปหมกเสียเมื่อแนวเนาะเขาโคตรกีแลนายสีบยังดี มีพระเหลืองน้อยน้อยหวยพ่อในหอยแต่โห พวกผู้พระที่ว่าโหดอกโมสังขาโทสีบลงอุปโปปวดจิตก็เลยห่าง ทางวินัยก็เลยเสียงสินคำเลยหมอศาสนาจอดสี ติดฟ้า ดอกวันลายรัตนา ศาสนา
เศร้าเศร้าเศร้า
ไม่ยังเลยเนี่ย
เสียงสูงป่านตะไล
ไม่ยังจะมาบอกอาตมาเศร้าจังสัน
จะได้จะมาลองเพลงครับ
ว่าแม่นลองเพลง
ไม่อยาก
เอาแหล่คนละเนาะ
แล่ แล่กับพิษศิลป์คือเก่า
เอาขึ้นสิผิดศีล
เจ้าแล่ใส่ดนตรี
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกโยมก่อนเนื้อหาสาระอาตมาแหล่นี่มีตั้งแต่ก่อนดีๆทั้งนั้น
คือวางสั่น
อ้าวบ่ได้ยินเฮาว่าติเนาะ
ว่า
ศาสนาลวงในประมาณ 4,000 ปีพระสิมีเมียชมดังคนเฮานี่พระสิทำการค้าหาเงินแจกจ่ายศาสนาลงง่ายขายซอยหอแหลม
แม่นแท้
ก่อนศาสนาแหลมเนาะ
อัน
ไม่หนัก
ยามคือเป็นจังซั่น
เอายามสมัยใหม่เดี๋ยวโยม
ฮะ
ยามสมัยใหม่เดี๋ยวนี้
ยาม
โอ้โหโอ้โหยักษ์สิ
แบบไหน
ระบบบุ๊ก
นี่ยังก่อน
ระบบบุ๊ก
เหยียบปากเลย
สมัยสุมือนี่พระยงเกี่ยวกับสีกาตัวโยม
แมนครับ
แต่ว่าบ่ต้องเป็นห่วงหรอกอาตมาบ่เป็นจังสัน
โดยเฉพาะวัดบ้านเฮาบ้านเกิดบ่มีแบบนั้นเลย
บ่มีอาตมาบ่เป็นจังสัน
บ่เป็นนักสัตว์เลยบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสีกาเลย
ยงเกี่ยวเนี่ยแต่น้ำผู้ชาย อันบ่ได้ยินเขาว่าตีเนาะ
บ้างไหนครับ
นาฬิกาหมุนเวียนไปข้างหน้า วันเวลาล่วงเลยเป็นปีหน อันความรักก็กลับกลายเป็นวกวน พระกับคนก็มีใจไม่ต่างกัน ทุกวันนี้โลกหมุนเวียนไม่รู้หยุด พวกมนุษย์ก็ขวนขวายไม่รู้สิ้น อันความรักก็กลับกลายเป็นแดดินสุดทวินเลยเป็นเกย์ให้มันแล้วแล้วไป
โอ้ยบอกมาโทษแล้วพอ
ก็จะบอกไปทั่ว
สีอาบัต
วางสั่นมาโยม
หลวงพ่อ เป็นยังคือว่าตีข้อง
เอา
ตีกองตีข้องพี่น้องสีมาเพชร
โอ้ยกะบาที่สะดอกเสียสวยเพชรง่ายแล้วพี่ผู้มาจากหันจ้าคน
อันจะมาวัดบ้านเกินเข้านี่ บ่มีกองเพชร
บ่มีของเพชร
ครับผม
เพชรได้ไหนล่ะพัน
มาท่านสื่อเนี่ยผมมาท่านได้สั่งเลย
บ่มีของเพชร
มาสู้หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านมาท่านได้สั่งอยู่ครับ
ถ้าสั่งเอากองชุดสลับเนี่ย
ฮะ
กองชุดนี่ละเนาะ
มันได้อยู่ดี
มันก็จะได้ขึ้นกันมันสั่งสีหน้าเนาะ ใช่ไหม พี่มอด ก่อนยุ่ใส่บางโชว์เนี่ยเขาก็นั่งหาคุณ
ผู้ใดกว่า
พี่มอด
พี่มอนี่เป็นผู้ใด
เป็นพี่มือกวางกันเนาะ ใส่เบิ้งบ่มีกวางเพชรกับตีเนี่ยมันกวางชุดนี่ละเนาะ
แค่ไหนอ่ะ
ถ้าเบิ้งเดี๋ยวบัตรประกาศนะพยาบาล
เอาประกาศเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาจากทางจังเพี้ยนมาบ้านเกิงเขาเด้อถ้าพี่ถ้าน้องอยู่บ้านนี้ หลังว่า
วางมะนาวก็น้องเป็นสาวบ้านไก่ที่ตา คิดถึงรักพี่จึงได้มา คิดถึงรักพี่จึงได้มาท่านมาจะมาที่บ้านแต่ไกล พวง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 
ว้า บักบอส โอ้ยลูกเราผมพี่เอ้ย
มันหลังมาหามุกก่อยได้หนัง
จังไหนจังไหนร้องเพลงอันร้องเพลงใส่ขวาง
โอ้ยตีคือความมาร้องรวดแล้วเนาะ
โอ้ยเจ้ากระไรมา
แล้วเจ้าประกาศบ้างสิมีผู้มา
พี่น้องมาจากหันจากเพี้ยนเด้อบ้านนี้ บ้านเฮาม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 า ประกาศหาพี่หาน้องเด้อมาจากหันจากเพี้ยนโอ้ยเนาะ ม้วนม้วนผู้ขา
คำหอมที่ข้าออกไปจังหันพนักงานหลวงพี่พิธา
เอาเขาไม่มีดนตรี
มุกให้ล่าสุด เอาคือเราคน เฝ้าย่างเร็วๆเล่นกันไง
เอาเพลงใหม่กันเลยเพื่อน
ถ้าได้ว่าสิ น้องขออนุญาตให้ก่อน ไปจังหันตลอดนะ กอดก็คงไม่ได้
โอ้ย เศร้าแน่ ว่าอย่างมาบังสังขารเจ้าของ
เป็นยัง
กระดูกมันสิขู่แหละ
เอาไปยังเท่ากับเท่าแต่แขวแอวยังดีอยู่เลยนี่
โอ้แกเป็นศาสตร์เริ่มตามอายุของเฮา
จ้าจังไหน
ขนาดที่อ้ายได้ฟังเพลงนี้น้องยังบ่ทันถือสี
โอ๊ย
ดีดีอาย
เอาฮอดอันซี น้องก็ถือได้เลย
บ่ทันได้จบ
บอก
เปลี่ยนค่อยใหญ่ๆให้น้องได้บ่ น้อยน้อยงองอน้องบ่อยากได้
โอ๊ย
มันสีคันคัน
เนี่ย เท่าว่าตายทางหาแต่ปุ๋ยเว้ย กูจะเข้าวัดฟังธรรมได้ไปยัง
วัดกับส่วนวัดกว่า
เจ้ายากคือคอยว่าเท่าเชิญ
เอายากอีหยังเจ้ายากหยัง
ยากนำไทยคลิปเลียว
ยากมองใด
เอาสร้างรายได้เปิดการมองเห็นค่อยกะฮือสินขึ้นฮือสินขึ้น ค่อยกะให้เอากล้องตั้งแล้วก็กองดากใช้กล้องสิ
หาเห็ดไปทัวมันบ่แม่นแนว
เจ้าเฮ็ดปะ
ข่อยก็บ่ได้เห็ดแต่เดียวแต่ว่าลองเห็ดเท่านึง
เจ้าเฮ็ดจังได
เหี่ยวใส่กล้อง
โอ้ยโทรศัพท์กันช่างว่าห้างเนี่ยเนาะ พองเถ่าพองซัวโอ้ยเมื่อวานเสียใจหลาย
เสียใจหยัง
ลูกสาวลบคลิปออกเบิดเลย แตกล้านวิวสุคลิปลบทิ้งเบิด
โอ้ยแต่นายเนาะ
ไปที่พาไปวัดเขาประกาศแตกตึ้งตึ้ง
เฮ็ดเอาไม่ก็ได้ดอก
ฮะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิป
เฮ็ดคลิปหยัง
เฮ็ดคลิปกับหลวงพ่อ
โอ้ย เขาให้ออกข่าวทุกมือทุกเอ็น
อ้าวไปไทยไปบัตรจังหันจังเทศนี่แหละ
โอ้ประกาศจังสั้นนี่
คลิปเที่ยวไหนเนาะเนี่ย
เมื่อนี้พยาบาลประกาศให้ไปตรวจพยาธิไปไม่ตาม ไปตรวจทุกปีนี้
เป็นจังไหน
ว่าข่อยพานตลอด
โอ้เจ้าคนนี้โรคมีภัย
บ่มีโรคเลย เป็นยังมาวัดแค่เอาเจ้าที่มานำ
เมื่อไหร่
นั่นชุดดำๆนั่น
ว้ายบ่เป็นเจ้าที่ค่ะ
ลูกสาว
ลูกสาวใคร
ลูกสาวคอยเด็ก
ลูกสาวเจ้าเหรอ
อีแก๊บแม่
ที่แก้มไหน
เอาอีแก๊บมันอีมันเกี่ยวเอาไม้แง่นี้เอาตั้งแต่น้อยๆนั่น
โอ้ยบอกเลย ท่านี่ละไม่หักขากูดึงออกมาแล้ว มันผู้ใหญ่ป่านนี่จี
อ้าวก็จะว่าได้ผัว
ไม่ผัวจี
ได้ผัวอยู่เมืองนอกเมืองหน้า
ผัวไปละ
ผัวฝรั่ง
มันยีเชียวได้แม่มันแท้
โอ้ยบ่ว่าดอก แม่มันเหนือโอ้ยทหารเยอรมันขึ้นฟังเลยว่านำแมงมัดเรียบ
แสดงว่ามักคนในเครื่องแบบข่อยก็มักคนในเครื่องแบบคือกัน
เอาเจ้ามักตำรวจ มักทหาร มักไปกัน
อักขะ
โอ้ย
เช่าเนี่ย สีมาอย่างไหนนี่คอนผมประกาศให้ได้ไม่ได้กับเป็นอย่างคือบ้ามาวัดบ้าว่า
โอ้ยโสกันอยู่พ่อพ่อกันโดนเขาเชิญ
โอ้ ย
อย่ามาถูมาสูอย่าง
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อผู้น้อย
โอ้ย
มันน้อยเนาะ
ของผู้ใหญ่แต่ว่าตัวน้อยซื่อๆหรอก ขึ้นศาลาไปเท่า
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งนั่ง
ยังว่ามัน เธอมาก่อนเพื่อนเลยเหรอ เธอใส่ชุดสวยเลยนะเนี่ย ไอ้เต้าดีโซ่
โอ้ย เป็นโชคเมียมันจะได้
อะไรเหรอคะ
พระได้น่ะพระได้น่ะ
ฮะ
เอาบอกลูกเนี่ย
หลวงพ่อแหม
ก็หนูบอกฮู้ค่ะแม่
มาลงมานั่งโอ้ยขี่บาทไงเอ้ย
นั่งด้วยไม่ได้เหรอ
มา
ลงมา
ลงมา
ลงมานั่งเพียง
โอ้ย
เอ้า
มา welcome welcome drink welcome drink
โอ้นี่มาดามยัง
เจ้าเตรียมหยังมาจากหันแน่ละแม่
โอ้ได้ประเด็กบองค่ะ
อันเนี้ยพวกผมบอกประกาศหอกระจายข้าวมันเมื่อก่อนจะเตรียมมาไป
โอ้เรียบร้อยอันมื้อนี้เอาประเดกบองมาถวายจังหัน
ถวายจังหันซะก่อน
ประเคนโลดเนาะ
เช่น
สวยมันสวย
เอาหลวงพ่อ
เช่นกันเลยจะเช่นกันสั่น
เอาผู้หญิงถือกับพระก็ได้หญิง
โอ้
เอากองเข่าหลวงพ่อ
มันคือย้อนไหนมา ไปก็ได้มาคือกัน
อย่าว่ามา เจ้าได้ยังเต่าเชื่อ
ไปได้ยินเสียงเจ้าจำปลาแดกมา
เออ
มันก็ได้ลวกผักนี่ล่ะ
โอ้ยหากินง่ายโพด
อ๋อหาแนวที่มันเข้ากันเนาะ
เอามากินกันยังไงเนี่ย
เอาไปกินกับปลาแดกของเจ้าน่ะดิจังไหนเหรอ มาแม่พอพูด
ถวายเลย
ถวายเลยบ่
คือจังสี่แม่
จ้า
มหาลัยขอนแก่น
จ้า
เพื่อนที่ส่งอันหมอทางอนามัยเพิ่นมา ตรวจโรคตรวจยางเฮานี่ล่ะพยาธิใบไม้ตับนี่ล่ะแนวนี่อันให้เตรียมไว้แล้วแม่นบ่
จ้า
แต่เจ้าน้อยเพิ่นกับของมานี่แม่
จ้า
ถาม
อันนี้มนต์สันเลยหลวงพ่อ
ถามหลวงพ่อไม่อยากเพิ่นหรอก
ฮัลโหล โอ้ยอยู่วัดมันเกิงนี่แม่มึงว่าจักสมอง ออกมาตรวจพยาธิกันใบไม้ตับให้ประชาชนนี่มึงไม่รู้จักจี ออกมาวัดแต่เช้าแต่เช้ามันสิมาคุ้มเซิงเมมันจากไหนเดี๋ยวนี้ กูใช้ชุดพยาบาลมาแห้งเหนือแม่นี่แม่ สันนี่ละห้ามึงเอ้ย คนประสาทจะมาหลายเดี๋ยวนี้ผู้ไข่คนไข่นี่นะ โอ้ยหากินไข่มึงเอ้ยสันนี่ละที่รับไปอยู่เซิงจะเซิงกับตัวผัวก็ได้ มันยากกว่าสันเอ้ยจะมาไทยตรงนั้นเป็นอย่างจะมาอยากเซิงเฮา
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย อันคุณหมอมาได้กินข้าว
เอาเสียงไปแล้ว
มาได้กินข้าวคุณหมอ
ผู้ฉี่กูเนี่ย
อ้
ฮะ
หลวงพ่อ
เอาหลวงพ่อจี ขอโทษเจ้าค่ะฉันลืมเบิง
คุณหมอครับ
ไม่อยากค่ะ
เป็นยังคือส่งหนายากเลยครับ
โอ้ยยังว่าผัวมาคุ้มเซิงแต่สอบแต่เที่ยวออกมาวัดมาบ้านนี่นะ
เอามันดีมันนะตัวครับคุณหมอ
มันชีวิตยังไงจะบ่ใส่สูทมันเป็นอย่างจะบ่อยากเซิงเขาเดี๋ยวนี้
ขยันใส่
ใส่ผู้ใดติดตัวทำไม
พร้อมแล้วครับเตรียมไว้
พ่อแต่จะบอก
แม่ครับ
เอาพ่อแต่เป็นจะมาลุกลุกทำแม่ลุกทำแม่
ลุกหมอจะให้แท้
หมอเป็นยังไงให้แท้
เอาไปติดตรวจก่อน
เอาตรวจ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 ก่อนจะได้ครับ
เอาตรวจเตรียมพร้อมแล้วบ่
เอาไปเร็วตรวจ
เร็วๆเนี่ยเป็นหยังเบิ้งโกโก้กันเกิดยังดี
เบิ้งกูเลยแล้ว
ได้หนังสือจากคนก่อนเนี่ย
ได้รู้ค่ะ
ได้หยังมาตรวจ
ฉี่ค่ะหมอ
ได้กี่มาตรวจ
ตรวจทุกปีค่ะ
เบิ้งหมอที่เบิ้งก่อนนะคะ เป็นยัง กี่เจ้าก็หอมแท้
แม่ที่บอกหมอ
เฮ้ยเนี่ยหัวจิไข่เนี่ยใบบักกูดไหมนี่
ว่าแม่นฉี่ได้หรอ
ไม่ยังสั่น
ไปแดกบอก
เอาขี่เจ้าที่ไหนล่ะเนี่ย
อย่าเข้าหลวงพ่อ
หลวงพ่อหลวงพ่ออย่าเข้า
อย่าเข้าอย่าเข้า
เป็นหยัง
ไปแดกบองทุกพี่
อันนี้เรียกว่า
ฉี่ยุพูด
โอ้ย ปากเลยกูว่าลูกปลาแดกของอะไรก็ที่นี่ฮอนได้บอกแตกว่า
ตายตายตาย
ฉี่บาปไงเนอะแต่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังไอ้เศร้า มันเป็นยังจะเอาคุกขึ้นกันมาไป
โอ้ยระบาดเป็นไงเอ้ยดูมือนี่นะเขาไม่ได้ตรวจขี่แล้วเขาอยากไปไม่ตับนะ
มาตรวจอย่างหมอ
เขาตรวจเนี่ย10 นาทีรู้ผล
โอ้ยแต่ก็มาแจ้งให้แจ้งนายอยู่ชัดๆนะ คนปูจักปะ
ไอ้ผู้ซอย ผู้ซอย เขามานั่งถือใจ ผู้ซอย
ครับผม
โอ้ยเกิดผู้ซอยผู้ซอยไปไหนยังประวัติอยู่เนาะ
ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่บ่เป็นผู้ซอย
โอ้ยเข้าใจอยู่ว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนะผู้ซอยนี่มาซอยหมอเนี่ยผู้ซอยหมอ
ให้ผมซอยเจ้า
ไป เอาลูกแต่แม่มาตรวจหรือว่าตรวจ ลูกแต่แม่
เฮ็ดหยัง
นั่งหาจะแตกยังหมอวัดไปแย่งอยู่
ให้แค่หมอให้เฮ็ดหยัง
ลูกขึ้นมา อ่ะปุ๊กเนี่ยไปแย่เกิน
ไอ้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เอากี่ตรวจเนี่ยถอดออกทำไมถอดออกทำไม ถอดถอดหรือว่าถอด
หมอให้หรือพ่อเฝ้าถอดเขา
ปุ๊กเนี่ยแม่ผู้ซอย ถอดออกก็มาถอดปืนที่มือผีเลย
หมอได้จะมาหาหมอ
ได้ละออกปุ๊กเนี่ยได้แล้วค่ะได้แล้ว
นี่ถอดแล้ว
เอาไม่ยังเนี่ย
เอาหมอบอกถอดมา
ฮะ
หมอบอกถอด
หมอบอกถอด โอ้ยเอาตาคนไข่หลวงพ่อบอกตองหลวงพ่อบอกตอง
ป้าดมานุ่งส่งในแดงที่ครึ่งแถพี่
ว่าให้แล้วตรวจบอด
เป็นย่านมาคองมาคือเอา
อันนี้อีหยังนี่หมอ
ผูกใส่เงี้ยว
เอาเงี้ยวใช่นี่บ่คะ
เงี้ยวใส่ผูกนี้
เอาอีนั่นเนี่ยนั่น
นะคะหมอจะได้ตรวจให้
เอาเงี้ยวใส่รถสิหมอ
แล้วเร็ว
เอาเงี้ยว
เงี้ยวใส่ละวันนี้ไม่มองเงี้ยวบอก
ไอ้เจ้าอยู่นี่ล่ะไปเงี้ยวอยู่หมองไหนหมอจะได้ตรวจจะบอก
เงี้ยวเงี้ยว
ป้าเงี้ยวได้พี่หยัง
โอ้ย
อู้
ปวดว่าปวดก็สิได้เงี้ยวเจ้าค่ะ
พี่น้อง ผู้เฒ่าแล้วนะ
อันหันหน้าไปทางอื่นบ่ได้บ่สู
เอานั่งตายกับพุทธรูปที่ตายถือว่าวันที่แตก เป็นอย่างก็อยู่ซื่อๆเป็นอย่าง
แล้วไปแล้วเนี่ยแล้วไป
โอ้เหี่ยวห้าขาหมอ
สายบุ่มบดีเท่าแล้วเป็นจังสันล่ะ
ไหนเอามา ตรวจผู้แรกหมอสิตรวจเงี้ยวให้ แป๊บนึงนะคะ
เอา
โอ้ย
ไม่หยังอ่ะ
หมอเฮ็ดอย่างอะไร
โอ้ย ตรวจเงี้ยว
เป็นจังไหนหมอ
ผลออกมาแล้วเร็วไวเลย
เป็นจังไหนคะ
น้ำตาลไหลไม่ไงเงี้ยวจะหวานไหล
เจ้าเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานแท้
โอ้ย ซีเมนที่ไหนบุ
แต่ว่าเบาหวานต้องมาคู่กับความดัน
ค่ะ
มาค่ะ
เป็นอย่างหมอ
หมอจีวัดความดันให้
วัดความดันบ่
วัดความดัน มาถอดูต่อได้แต่นี้แล้วว่าความดันความดันก็อะไรก็ได้
พากูไปโรงพยาบาลเมียงผลซะ
ไปเลย ไป
โรงพยาบาลบ้านไผ่ให้
หมอ ไปตรวจไปตรวจ
พากูเมารถก็ได้ไปตรวจ
เบแขนมาเบแขนมา
ตรวจแล้วก็แล้ว
อย่าสั่น
ซุบเขา
อย่าสั่น
ซุบ ซุบเขา
เป็นหยังเดี๋ยวเนี่ย
ซุบ
เจ้าเป็นหยัง
โอ๊ย ข่อยสั้น
โอ๊ย
โอ้ยอยู่ซื่อๆได้ไปยังซุบเขามา ซุบแล้วค่ะเอากำค่ะ
ฮะ
กำค่ะ
กำแล้วค่ะ
เอาลงอีก
กำค่ะหมอ
เอาลงอีกค่ะ
เอาลงอีกแล้วค่ะ
โอ้ย อันนี้หีหมอ
โอ้ยก็บอกฉันกำฉันก็กำแล้วเนาะ
บอกว่ามืออยู่สูงพอให้กำลงอีกกำลงล่างคุณน่ะ
พี่ ก็บอกนางนะเว้ย
ว่าด่านผ่านแล้วต่อไปหมอจะวัดไข่นะคะ
ค่ะ
นี่คือประหลอดวัดไข่ค่ะ
ค่ะ
อ้าปากเคิน เอามาอ่านหน่อยเถอะ อ้าปากเคิน อ้าปากเคินอ้าปากเคิน แล้วอย่างจะว่าอยากอ้าแท้ เอาค่ะ อุณหภูมิผ่านแล้วไป
ขอบคุณค่ะ
รอฟังผลนะคะคนต่อไป เอาเงี้ยมาก่อน
บ่ซิมบอก
บอกยกแขนขึ้น เอา หมอที่วัดไข่ได้แล้วนี่โอ้ยมันบ่เป็นผู้ไรบ่เป็นตำรวจจับผู้ไรได้แล้วเนี่ย
แล้วเราขึ้นเห็นสมัยไปเล่นไพ่
อันยกแขนเดียวค่ะไม่ไง
แขนเดียวบอก
เอานี่ โอ้ยตาย อุณหภูมิคุณยายของวงทีนะคะนี่
เป็นจังไหน
มีหมองห่อนก็นี่บังคับคุณยาย
อ่อนก็นี่กับนี้อยู่
มองไหนไม่ไง โอ้ย โอ้ยนั่นมันห่อนโพด หมอบ้านนี่หมองห่อนก็นี่อยู่
หมอจะตรวจใจ
ก้มลง เปิดคืนเนี่ย
โอ๊ย แม่มาเสียบจำทำหมอ โอ้ยถ้าใครกูตรวจกูที่สองสัก
อ๋อ อย่าเฝ้าเอาออกอย่าเฝ้า
ฮะ
อย่าเฝ้า
เป็นหยัง
กำลังมีแฮง
กูน่าพุ่งขืนแล้วไม่ไง
ได้แล้วมันบ่ค่ะ
เอาขึ้นมีจริงเสียปน
โอ้ย กินตำมะขามมา
โอ้ยเมื่อจะไหนจะมาขี่หยอดแซ่ตลอดคุณหมอ อุณหภูมิผ่านแล้วไปไม่ไงรอบฟังผลนะคะ เอาหมอจะวัดไข่ไข่อ้าปากคืนค่ะ
อันไม่เนียนใหม่หรอคะหมอ
เอา เบิร์ดอันโอ๊ยหามือ ผู้ซอยผู้ซอยครับมารับโทษสามให้หมอนั่นเนี่ย หัวโตมาอีกแล้วหามือฮัลโหล โอ้ยบังห้าจิตตามจิตใจจิตใจกูมือ จิตกลับไปเห็นเซิร์ฟอยู่ไม่เป็นอย่างคือยากเมมันแทน พากูอยู่บ้านนั่นละ จับนี่ ยังเป็นบ่ได้เอา ผู้ซอย
ไม่อย่าง
ปลอดคอยดีบัดนี้
อันอยู่มือหมอเลยครับ
เอาอยู่ใส่ละบัดนี้หามึง โอ้ย อีหามึงเลย หมอว่าเอาให้ดื่มอยู่ไปยังจะเอาของหมอไปดื่ม หามึงเลยเมมันอีก34.6กูนะ
ปลอดที่จะกินผักปักอย่างเงี้ยเว้ย
หามึงเลยต่อไปหน้าหมอจะตรวจเงี้ยวให้ พาดมันเงี้ยวหลายทีมันเป็นตะหู้ลึง
โอ้
ว้าย
เป็นหยัง
ตายแล้วไม่ไง
เป็นจังได
เงี้ยวมาดามลูกเจ้าเป็นหยังก็ผิดปกติจังซี่
ฮะ
คุณหมอสัมผัสได้เลยเนี่ยว่ามันผิดปกติ
เป็นจังไดคุณหมอ
อยากจะถามมาดามว่าตอนอยู่เมี่ยงนอกเมี่ยงหน้าหรือว่ามาเมืองไทยนี่
ค่ะ
มีพฤติกรรมการกินยังไงกินอาหารนั่นน่ะ
อ๋อพฤติกรรมการกินอาหารบอกค่ะ
เออ
หนูมักกินดิบๆใช่ค่ะ
โอ้มากินนี้ โดยเฉพาะเมนูเนี่ย
คุย
โอ้ย
บอกเลยบ่ต้องบอกสู้คนฟังกันนะนะ
บ้านแม่มึงพาโมกคุยกินนี้ก่อน
โอ้ยการกินดิบกินได้นี่แหม่กินลาบกินหยังได้สิแหม่
อ๋อ หนูมักกินลาบปลาดิบค่ะ
โอ้ลาบปลาดิบก้อยปลาดิบกินเป็นประจำแม่นบ่
แม่นค่ะ
หมอสันนิษฐานได้ว่าตอนนี้เป็นพยาธิใบไม้ตับตอนนี้มันลุกลามไปเป็นมะเร็งท่อน้ำดีแล้วจะรู้จักบ่ เอา ตายแล้ว
ยัง
ไม่ไง
แข็งแข็งแล้ว
เป็นหยัง
แข็ง
ลูกเจ้าต้อง
เป็นจังไดล่ะบัดเนี้ย
แข็งแข็ง
เอาขึ้นเตียงเอาขึ้นเตียงหมอจะฉีดยาให้ก่อน
ซอยมันไม่เท่า
ซอยกันไหม
แข็งแข็งแล้วเอามา
เอาคนไข่ต้องคนไข่ต้องคนไข่ต้อง
ไปเบิ่งแม่หมอ
เอาไม่ไงเป็นหยัง
เป็นยัง แม่ ไม่ไง ขากันไกลมันข้างมาเลยกันรอยเจ้า เอายัดใส่มองเก่า
โอ้ยกูสะสมมา
ว้าย
18
มันซอกแล้วเอาขึ้นเตียงแล้วเร็ว
ยกเงิน
เอาขึ้นเตียงแล้วเร็วหมอจะฉีดยาให้
หนึ่ง สอง สาม อันโยมเอ้ย โยมแม่
เอาเอ้ย
อันม่อนเลยพอ
มันไปใส่
อันตายด้วยวันที่ลด50%เด้
ว้าย
นี่เอาท่องขาวไปก่อนนี่
ว้ายมันมาทันได้ตาย
เอาว่าถ้าตาย
เอา
ให้จังไหนล่ะบัดนี้
เอากวางมาเบิ้งซอยกันนะปัน
เอากองก้นขึ้นทำไมไม่งั้นหมอจะฉีดยา
กวางเลยบ่หมอ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยอีปอบเถ่าเอ้ย บอกลูกบอกว่ามันจะฟ้องก่อน
ว้ายแต่ว่าจะหามันก็มากองก้นมา
บอกหาที่แตกอีหลาเจ้าเที่ยวน่ะ
แต่ละพ่อเข้าใจที่อย่างนี้เหรอ
พี่
เร็วนี้
เนี่ยเราได้ตรวจทราบเนาะ
เออ
เอา
รักษากันดอกเนาะ
ฉีดยาเลยคุณหมอ
แม่ค่ะหมอจะฉีดยาให้นะคะ
เอาให้ใส่มา
ฉีดแบบไหนนะหมอ
ฉีดแบบบลูทูธนี่ล่ะ
หมอ
โอ้ทันสมัยเนาะ
ปานไง
เอาหมอจะฉีดแล้วนะคะ
สมัยใหม่นะมัน
หนึ่ง สอง สองครึ่ง
เอา เป็นเจ้ามารับสารเลย
เอาสาม คุณแม่คะ
ตายดิ
เข็มเข้าจังลิฟเลยเข็มดากปะคะค่ะคุณแม่
เข็มอยู่สาย
อยู่ดากหนูแม่
โอ้ยปากเลยมันมาท่านได้เขา
ฮะ
มันมาท่านได้เขา หาเมื่อคิดไปเองก็เนี่ย
ตายแล้ว
คุณหมอเออเห็นว่าฉันก็เคยไปโรงพยาบาลอยู่เด้
เอาแม่หยังก็มาดึงเข็มหมอไว้
สิไม่ฉีดเลยจะฉีดไหนก่อนฉีดยาเขาต้องท่าแอลกอฮอล์ก่อน
หมอลืมก็หลับอะไร ให้แอลกอฮอล์ให้แอลกอฮอล์
ท่าก่อนท่าก่อน
ให้จังไหนเลย
คุณหมอท่าก่อน
โอ้ยให้จังไหนด่ากันปื้อๆไปทางเกียรติปะนั่น
ซอยมาท่า
บอลูกเจ้าก็บ่เอารถ
เขาเจ้าท่าเขา
เนี่ย
เจ้าท่าแอลกอฮอล์มา
บอดีขี้เดียจ
ผู้ใดแต่สิท่าก่อน
เอาเจ้าก็เป็นแม่มาเจ้าก็ถ่าย
เอาพวกขึ้นมากูจะขี้เดียดแน่จริง
ลูกกับความแม่
โอ้ยเอา
เฮ็ดเอา
โอ้ย
เอารถไปที่ซอยเอาเจ้าก็จับทาดีๆโลด
ใส่ใส่
ทาโลดโอ้ยโอ้ย
ขอโทษค่ะแม่หนูโตด
โอ้ยเต็มเต็มเลย
โอ้ยปอบมึงเลย มึงมากวดตัวจังนั้นเนี่ย
ลมมันหลวงค่ะแม่
โอ้
เอาก้มลง
ไม่ต้องท่าหัว
หมอฉีดแล้วนะคะ
เอาแม่เพิ่นฉีดแล้วบอกค่ะ
คือบ่น้ำได้หมอ
ยังออก
คือบ่น้ำเนี่ย
เอาน้ำไปไหนหมอฉีดแล้ว
เอาฉีดแล้วหมอ
ฉีดแล้วเนี่ยเหรอค่ะ
ฉีดตอนไหนเราแม่ หนูก็บอกหูสึก
โอ้ยทางเขาไปแล้วอะไร
อ้าว
โอ้ย
เอา
ไม่ไง
ไม่
มันบ่เข่าดอกเนี่ย
โอ้ยหอดจูจะไปเสียงพวกเขาถ้าพ่อมันบรูสึกแต่
มันถักเสียเอ็นบอก
ขีดไปขีดไป
โอ้ยจะถ้าจะสั่นกับที่ได้ม้วนหลวงพ่อล่ะม้วนเจ้าค่ะหลวงพ่อ
มดอาตมาบอก
แม่มันเห็นของนี่เนี่ย
แสดงว่าก็ผู้นี้มีเลนของเด้
แม่น
อาตมาต้องเป็นผู้ฉีดยาให้ เรื่องขนาดของอาตมาเลยเนี่ยโมนี่มา อานับไปแน่ หนึ่ง สอง สาม
ฉีดเลยหมอฉีด
มาแล้วมาแล้ว
ไปไป
เศร้าแล้วล่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
หมอมั่นใจ
เอาซี่ซะ เมมอยู่ข้างหลังเนี่ยไป โยมเข้าเมมเลย
ใช่แน่ไปล่ะ เป็นยังไง
กระโปรงแตก
ไหนบ้าง แม่ ดากมุนดี
กระโปงแตก
เอาสวดๆพี่น้อง
ผลของการมันมารักษาจากของมันกินสากินไส้
เออ
เออ การอยู่การกินมันก็ต้องระวังจากของ
ละเอา
ถ้ากินคักหลายปลาโดเรมอน
ไม่อยากโดนเลยมอน
อันปลาแดงๆเหมือนกัน
ตาเสียบอน เก็บคลิปมา
อันนั้นมันเป็นปลาอันนั้นมันเป็นปลาน้ำเค็มไม่เป็นไร เพราะปลาน้ำจืด
ครับ
มีเกล็ดนะ
เอาสวดๆนะพี่น้องครับ ทีมงานตลกเข้าครับร่วมกับมาลัยขอนแก่นครับผมด้วยวิไลปกครองท้องถิ่นทีมงานอาจารย์ปโรอาจารย์วรศักดิ์เนาะนะครับรณรงค์นะครับสร้างผลงานขึ้นมาว่าจะไหนที่ไม่สุภาพการแสดงไหนที่ไม่เหมาะสมต้องขอประทานอภัยนะครับขออนุญาตเต้ยนะครับเต้ยทีมงานตลกของเข้าเพื่อเป็นของคิดให้พี่น้องครับรณรงค์น้ำกันพี่น้องมา ห้ามกินปลาดิบเด้อพี่น้องเด้อ ต้มสุกสักวันยังกิน
ทุกท่านจงฟังเถิดนาทุกท่านจงฟังเถิดนาจะขอเวลาบรรยายอักษรบ่งบอกออกเป็นคำกรบ่งบอกออกเป็นคำกรขอเพียงบอกทุกท่านจงฟังภาษาจากการร้องรำจงฟังภาษาจากการร้องรำ จงทำอาหารให้ดีจงทำอาหารให้ดีปรุงสุกทุกทีถูกอนามัยปลาดิบอย่ากินเข้าไปเสี่ยงเป็นโรคร้ายพยาธิใบไม้ตับเขาบอกนะครับมันอันตรายเขาบอกนะครับมันอันตราย
ขอเรียนเชิญทุกท่านให้ไปตรวจกันตรวจที่เด้อพี่รักษาทันไปในมือนี้มือนี้เออมือนี้มือนี้พอมีมือแม่นมาป่าพร้อมพอลูกแม่ป่าทั้งเอาอาพร้อมกับหน้าบาบอกผู้สาวทั้งญาติพี่น้องถ้าไปหาหมอตรวจกันตอนนี้รักษาพี่ดอกพอมีมือหมอยคุณหมอที่ซอยชีวิตตรงกันให้ไปโรงพยาบาลกันเด้อพี่กันดี
รณรงค์ช่วยกันพี่น้องครับพี่น้องไทยขอนแก่น ห้ามกินปลาดิบเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาไปวันนี้ทีมงานตลกเข้ากราบขอบพระคุณหลายๆครับเล็กๆน้อยๆนะครับฝากตอนพี่น้องวันเฮากับลูกหลานอีสานนครศิลป์ปีที่4ครับฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องขอนแก่นพี่น้องอยู่ภายรอบนอกครับตอนนี้ยังถามพี่น้องอยู่เด้อครับ120 บาทสอดแจกจังปังนับกันครับเตยสอดแจกนับกันส่งความส่งให้